คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับอาจารย์ กราบนมัสการครับ
มาหาอาจารย์ก็ยัง
ฮะ
ไปก็ยัง
โอ้ก็
โอ้ยถ้าเด็กเล่นการนมัสการอาจารย์เลย
ก็เราเขาก็กราบนมัสการก่อนกับทักทายก่อนตัวเนาะอืมไป
ดี ทำไมก็ได้อ่ะ
นี่เดี๋ยวกำลังลงถ่าย
นะครับ
YouTube อยู่นะเดี๋ยว
นู่นนั่นรับอาจารย์เราก็รับสายตลอดนะครับ
รอมา เดี๋ยวเรากำลังลง YouTube อยู่
ดูไลฟ์สดได้เลยช่องคนกับช้าง
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะเดี๋ยวทำไมยังไม่ได้
ครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าสาธุสาธุ
ดูไลฟ์สดช่องคนกับช้างเลยเด้อไลฟ์สดอยู่ การนมัสการก่อนจะข้าวพี่น้องกราบอาจารย์ก่อน
สาธุสาธุ
ถวายน้ำถวายน้ำเองครับถวายนม
ถวายนมพระอาจารย์ครับ สาธุสาธุสาธุครับ
นะครับพี่น้องนะครับมาหอดมาถึงเลยเด้อนะครับผมสำหรับ
กลับมากับทีมงานของเรานะครับ
ท่านใดที่ติดตามแนวทาง
ทีมงานเดินทางมาถึงแล้ว
มาสารคือเสียงว่าอ่อยเนาะมาสารทำบ่สบายครับ คนเฒ่า
เสียงเสียงบ่แข็งแรง
คนเฒ่า
นมัสการครับอาจารย์
จ้าสาธุสาธุ
เพิ่นบ่แข็งเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงตัวอาจารย์มื้อนี้
เป็นจังไดเฒ่าคนเฒ่า
ฮะ
มื้อนี้บ่ค่อยแข็งแรง
มื้ออื่นเด้
มื้ออื่นแข็งแรงอีกคือเก่า
นะครับผมนะครับ
เป็นแล้วนะครับอาจารย์งวดที่ผ่านมา
อืมจับบ่ถือ
ว่าสิเอา ว่าสิเอา
ต้องมันเข่าอยู่ดอกแต่มันจับบ่ถือ
เขาเขาอยู่ที่ไหนครับครับ
เข่าต้องมันหนึ่งเจ็ดหก
โอ้แน่นครับเขาหนึ่งเจ็ดหก
คนก็ตัดเลนก็ถือเพราะคนคนโทรมาตัดเลนถืออยู่
แน่นครับ
อืม
มีคนถือน้ำอยู่เนาะ
แล้วแต่ มีคนถือมันอยู่
ครับ เพราะว่าอาจารย์ให้สามตัวนี่หนึ่งเจ็ดหกเด้
แม่นจ้ะ
หนึ่งเจ็ดหกกับหนึ่งเจ็ดสี่ป่ะครับ
หนึ่งเจ็ดหกกับหนึ่งสองหก
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกกับหนึ่งสองหก
แม่น
กินน้ำ
ก็ถือว่า โอ้ตีมือซะแล้ว
แกะกินน้ำ
น้ำเย็นนี่
ฮะ
น้ำเย็นอยู่นี่
นี่ของสาราถือกินน้ำเย็นดิ
สลาคนน่ะ
แต่ผมเอาน้ำเย็นก่อนเด้อ
จ้าจ้า
มาแล้วว่าคนบอกหลายสิเมื่อยบอกหลายข้อแห้งแล้วคนกับสั่ง ครับ งวดที่ผ่านมาก็ก็ถือว่าก็ถือว่านั่นเขาอยู่เนาะอาจารย์เนาะของอาจารย์เนาะ
จ้าขอ
ก็เขาอยู่ครับสามตัวอาจารย์ให้หนึ่งเจ็ดหก
แม่นจ้ะหนึ่ง
ครับหนึ่งเจ็ดหก
งวดที่แล้วนะ
เจ็ด
แมน
ได้ได้เขียน
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
นี่นี่
ให้ป่ะอ๋อนั่น
สองหก
บ่เด็ดตัวอย่างแล้ว
เบิ่งเนาะ อ๋อนี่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 งวดที่แล้วเนาะ
นี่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 เออนี่ครับ นี่ครับ
งวดที่แล้ว
นะครับงวดที่แล้วเบิ้งครับ
อืมครับ
อืมอาจารย์ก็คือก็ได้ นี่เอานี่ครับพี่น้องยืนยัน นะครับ ยืนยันนะครับว่า อันนี้คือเป็น งวด วันที่หนึ่งตุลาเนาะอาจารย์เนาะที่อาจารย์ให้
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ผู้ไปตัดเลนหนึ่งเจ็ดหกนี่ตัดเลน
นี่แล้วนี่เด้
เนาะ
อาจารย์ก็ว่าให้ไปตัดเรียนเอาสามตัว นี่เด้ก็ให้หนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดหก วิ่ง
วิ่งหนึ่ง
หนึ่งกับหก
กับหก
ก็เข้าหนึ่งมั้ยบ่ครับ
จ้ะ
เขาหนึ่ง
เข้าหนึ่งเนาะ ครับส่วนจับคู่ก็ หลุดอีกนะครับผมหลุด เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์จะให้จับจังไหนเนาะในงวดนี้
ของเขาโตมาก็ไปจับเหรียญนี่แต่มันสิได้น้อยนะได้น้อยเมื่อกี้ก็โตมาอาจารย์มันได้น้อยเรื่องวันนี้ว่าได้ผมมาช่วยทำบุญนะ
อืม ครับครับ
เนาะเป็นอย่างนั้นก็ได้น้อยเออแต่พอจะติดยังดี
ได้น้อยได้หลายก็ว่าเนาะอาจารย์เนาะครับ ครับขอให้จะถือขอให้พี่น้องได้ถือได้มีทุนได้ต่ออีกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวันที่สิบหกของอาจารย์นะครับ
อ่ะ
จะให้เป็นตัวใดกันแน่ นะครับสำหรับของอาจารย์
เดี๋ยวรอเบิ่ง
ในงวดวันที่สิบหกตุลาคม
อาจารย์เราเขียนไว้แล้ว
หกสี่อหนองปือ ในงวดนี้อาจารย์จะให้แบบเก่าบ่ครับหรือจังได
ในแบบก็ละเจ้าหาทาง
ห้าหางบ่คือเก่าบ่ครับ
จ้ะ
ห้าหางห้าชุด
ห้าชุดสามตัวหนึ่งชุด
อืม เท่าไหร่นะ
สามตัวชุดหนึ่ง
สามตัวชุดหนึ่ง
สาม
ชุดเดียวชุดเดียว
สามตัวชุดเดียว
ให้ชุดเดียวบ่ครับ
ชุดเดียว
โอ้งวดนี้ให้ชุดเดียวคือเก่านะครับผม สำหรับอาจารย์หนองปือ
สอง สองตัว ห้าเดียวกัน
ห้าชุด
สองตัวห้าชุด
สองตัวห้าชุดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสามตัว
ตอนที่ จับตัวเด่นไปจับตัวจับตัวเด่นใส่กันตัวนี้ก็จับตัวเด่นใส่กันแล้วมันก็ตัวสุภาพดอกกันนะ
ครับ เอาอาจารย์ยืนยันกับ เอฟ ซี กับพี่น้องทั้งบ้านนะครับ ในงวดนี้หลังจากที่อาจารย์กับ จับคู่หลุดมา
สามงวดละ
สองงวดหรือสามงวดครับ
สามสามงวด
สามนี่
สามงวดนี่แหละ
สามสามนี่เนาะ
สามงวด
ครับสามงวดนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะพอเลขวิ่งเนาะ
เขาก็เลย
นะครับ
แต่ว่ารู้ก็บ่รู้แต่คนซื้อได้ก็ได้อยู่ดอก
อืมก็
หนึ่งเจ็ดหก
ครับหนึ่งเจ็ดหกก็เพิ่นซื้อได้ก็ได้เนาะฮะว่าเนาะ
อืมเจริญพรก็คนได้ก็ได้อยู่อืม
นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าก็ยัง ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นั้นอาจารย์เนาะ
จ้า
ก็ยังถือว่าบ่หลุดหลายนะครับ ก็ถือว่าบ่บ่หลุดหลายบ่หนีหลายนะครับ
อ่ะ
เพียงแต่ว่าอาจารย์จับคู่ บ่ฮอดบ่ถึงอีกเดี๋ยวงวดนี้เราจะให้มีตัวใดอีกเนาะ พี่น้องครับ เตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมจดเตรียมแคปนะครับเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปือในงวดวันที่ สิบหกตุลาคม
สิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวคนคำสั่งเขียนก่อน ให้คนคำสั่งเขียนเพิ่นครับให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นเอากระดาษง่ายๆเขียน
เขียน เขียนด้วยกัน อาจารย์เราเขียนเลยใช่แนะนำไปแล้วบ่
นะนะให้คนคำสั่ง
มาให้บอก
ขยายอีกทีหนึ่ง
ขยาย
อืม
จานในสามโต๊ะตัวนี้ได้บอกครับ
จ้า
เอาเอาไปกลางๆเนี่ยสั่งเออนั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลยครับเด้อ แต่เบิ่งตัวใหญ่ๆอีกทีนึง
อืม
โอ้งาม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 
หืมอย่างงาม
งามงาม
อย่างงาม
เลขเลข
ดี
แล้วแต่โอ้ย
ถือใจ
ถึกใจ
ครับผม หันกล้องมานี่บ่ครับหันกล้อง
หันกล้องดิบ่ให้เห็นหัวดอก
ผมดำน้อย
ผมดำผมดำน้อยดิ อาจารย์ว่านี่อาจารย์ให้วิ่งตัวใดเนาะครับ
วิ่งหากับเก้า
วิ่ง ห้ากับเก้า
แม่นจ้ะ หากับเก้า
วิ่งห้ากับเก้า ห้ากับเก้า
จำเบอร์โทรบ่ได้ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
เจ็ดแปดสี่หนึ่ง
เจ็ดแปดสี่หนึ่ง
ศูนย์หกสี่นะก็ครับ
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
เจ็ดแปดสี่หนึ่ง
เจ็ด แปดสี่หนึ่ง เบอร์อาจารย์หนองปือนะครับ
หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเข้ามากกว่าหนึ่ง เนาะอาจารย์
อืม
เจ็ดกับบ่เจ็ดนะหนึ่งหกเนาะ
มันบ่ได้จับตัวเด่นไปใส่กันก่อนเมื่อกี้มัน
นี่แม่น
มันตัวเด่นมันหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดกับ หนึ่งกับหกอ่ะมันตัวเด่นมันอยู่จับแล้วจับบ่ถึง
ครับอาจารย์ครับ
ชัดปะเนาะพี่น้องเอ๋ย
นะครับ อ่ะนะครับเมืองใดเลยครับผม
นะครับพี่น้อง พร้อมยังครับ
นะพร้อมแล้วเตรียมจด
พร้อมยังครับ
ผมแล้ว
พร้อมยังครับปากกาสมุดดินสอ
อ่ะพร้อมแล้วเตรียมจดเลยนะครับเด้อ
อ้าว จดเลยนะครับ
ขยายให้แล้ว
อ้าวโอ้
อุ้ยงัว
ยังไงเสียงยังไง
งัวขาง โอ้งัวขาด
สามตัวนี่อย่าลืมตัดสองตัวเลย
สามตัวอย่าลืมตัดสองตัว
อืม
โอ้
ก็
ตัดสองตัว
ขอขออนุญาตวงกลมได้ปะครับ
ได้ครับผมเรื่องวงกลมให้
ขออนุญาตวงกลมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เรื่องวงกลมให้
นะครับขออนุญาตวงกลมนะครับสามตัวของอาจารย์ มีอยู่ตัวเดียว อาจารย์บอกว่า ให้ตัด ตัดเอาเองมาครับอาจารย์
อ่าตัดเล่นสองตัว
ตัดเอาเองนะครับก็จะเป็น สองเจ็ด โอ้ยเจ็ดสอง
เก้าเก้าเจ็ดนี้แล้ว
เป็นนี่นะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมีแล้ว
เจ็ดสอง
ก็เป็นเก้าสองเก้าสองมีแล้ว
เนี่ยเขาจะเจ็ดสอง
อืม
เหลือแต่เจ็ดสองครับผมเหลือแต่เจ็ดสองเด้อ
เหลือแต่เจ็ดสอง
นะครับ
วงกลมวงกลมหาเก้าลืมตัวนะ
ฮะ
วงกลมหาเก้า
ใช่
วงกลมห้าเก้า
ของผมหาเก้า
วงกลมห้าเก้า
ครับ
นี่ป่ะครับ
ครับไม่ได้วงกลม
ตัวตัวเด่น
บอกตัวอาจารย์วงกลม
ตัววางมาครับอาจารย์
ตัวที่อาจารย์เน้นให้
ตัวตัว ตัวตัวเน้น
ตัวที่เน้นคือห้าเก้านะครับเอาขออนุญาตวงกลมให้นะครับ
ตัวเน้นห้าเก้า
ครับ ห้าเก้า
วิ่งนี่กับวิ่งกับห้ากับเก้า
วิ่ง
ห้ากับเก้า
วิ่งห้ากับเก้าอาจารย์เน้นตัวใดครับสุม
เน้นตัววิ่งเน้นหา
ตัววิ่ง เน้นห้านะครับวิ่งเน้นห้าเด้อ นี่ครับ
แต่มันจะมีตัวเด่นมาสองตัวก็คือเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองเนี่ยเออ ห้าเก้าเจ็ดสอง
ห้าเก้าเจ็ดสองเลขที่วางวะครับ
เนี่ยตัวเด่น บอลเลขเลขติดสี่ตัวนี่จะมาจับใส่กันเนี่ยคือเลขตัว
อืม
ห้าเก้าเจ็ดสอง
เด่นนี่นะ
ตัวเด่นก็คือห้าเก้าเจ็ดสอง
จะหาเก้าเจ็ดสองสี่ตัว
สี่ตัว
เขียน มือนี้ได้บ่ครับเขียนใส่นี่ได้บ่ครับได้บ่
เขียนเขียนเพิ่มนี่นะ
เขียนใส่
เลขวาง
เอาเขียนเพิ่มมา
เลย
สีน้ำสีน้ำเงินนี่บ่
เพิ่ม มีเงินบ่ซื้อเงินบ่อาจารย์
บ่ มีแต่สีแดง
อ๋อสี
เพิ่มว่าตัวไหนนะ
เอาเอาเขียนเพิ่มไหม
ห้าเก้าเจ็ดสอง เขียนห้าขีดเก้าขีด
ห้าขีดเก้า
จะเขียนข้างบนก็ได้
เขียนข้างบนครับเขียนข้างบน
ห้า
นี่นี่นี่ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ตรงไหน เลขห้า
เลขห้า
ห้า
เลขห้าแล้วก็
แล้วขีด
ขีด
ขีด
เก้า
เลขเก้า
ขีด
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 เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด นี่นี่
ขีด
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 สอง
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 โอเคนะครับผมขีดนะครับ
นี่คือ นี่คือเลขหลัก
ขีดเลขวางเลขหลัก
เยี่ยมเนาะ
อืม
มันจะ
อืมถ้ามีสีน้ำเงินนะมันจะสวยงามมากเลย
มันจะไม่ไม่สับสนเนาะจะ
ครับ
เลขเขียนว่าเลขหลักข้างหลังนะ
โอเค
ฮะเลขหลักบ่
เลขหลักที่เลขหลักอาจารย์เลขเป็นเลขวางเนาะ
จับเลย
ครับ
เลข
ว่า
เป็นเลขวางมานะครับ
วาง
เลขหลักเนาะ
เลขหลัก
เอาเลขหลัก
หลักที่ได้ละหลัก
หืม
มาอย่างนี้
หอมัน
อ่านั่น
ก็ก็หลักๆนี่แหละ
เลขหลักเนาะ
หลักกิโล
เอาหลักกิโล
อืม
เนี่ยกายกับของ นี่จับยัดใส่กระเป๋าของมาประเทศเพิ่นน่ะ
นึกว่า นะครับอาจารย์
ไม่เป็นไรซื้อมาเป็นกล่องเลยที่บ้าน
โอเค
เยอะ
ตามหาทุกงวด
อ่ะครับ
เจ็ดสองเก้าโอ้มาแล้วครับผมงวดนี้มาแล้วครับเจ็ดสองเก้าของอาจารย์หนองปือนะครับ พี่น้อง
เลขเลขหลัก เลขหลักนี่ห้าเก้าเจ็ดสอง
คือเป็นเลขเด่นมันไหมครับอาจารย์
เลขเด่น
เลขเด่นที่อาจารย์วางมาเนาะก็คือมีห้า มีเก้า
เจ็ด
มีเจ็ด
ที่สอง
มีสอง
อืม
ที่อาจารย์ก็
จับใส่กัน
เราจับใส่กัน
จับใส่กันก็ได้ตามนี้นะ
นะครับมีห้าสอง เก้าสองห้าเก้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เน้นสุดคือห้าเก้า เน้นสุดก็คือห้าเก้านะครับ
อาจารย์ไม่ได้เอาไปจับกับตัวอื่นดิครับจับอยู่ในกันสี่ตัวนี่ตัวนี้
นี่แหละแค่นี้สี่ตัวจับใส่กันสี่ตัว
อ๋อ เอาสี่ตัวนี่จับอยู่ในนี่
จ้า
ไม่ได้ไปจับกับตัวอื่น
บ่บ่จับตัวอื่นเลย สี่ตัวนี้
ถ้าว่าหากหากว่าพี่ท่านใดอยากจับสามตัวในชุดนี้ก็จับได้นะครับอาจารย์เนาะ
แม่จับจับ
อืม
จับวนนั้นนี่นะครับ
แม่น
แต่ว่าอาจารย์จับมาแค่ตัวเดียวหางเดียว
แม่น
ก็คือ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองแค่นี้
เก้าเจ็ดสองแม่น
แต่อาจารย์โมใส่หาเข้าไปนะเอามาหาเลขล่าง
อืมเอาหามาใส่นี่
อืม
ครับวิ่งหานะครับ
วิ่งห้า
นะครับนี่คือสถิตินะครับผมสถิติเก่าของหนึ่งตุลาคมนะครับผมอาจารย์ให้วิ่งหนึ่งกับหกนะครับแล้วจับคู่อาจารย์ให้หนึ่งเจ็ดหกนะครับถ้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งโอ้แตกสามตัวครับแต่ถ้าใดที่ไปตัดสองตัวในหนึ่งเจ็ดหกก็น่าจะมีโชคกันเนาะนะครับผมน่าจะได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกันนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับผมนะครับ นะครับนี่คือที่เห็นอยู่ก็คือของ
ของใหม่
ของใหม่นะครับร่วมสร้างสองร้อยบาทครับสาธุครับผมนะครับนะครับสามารถโอนเข้าไปเลยเลยเลขที่บัญชีของอาจารย์ได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้บัญชีของอาจารย์อยู่แล้ว
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวแอดมินให้เบิ้งชัดๆตรงนี้อีกทีนึงนะครับเนาะ
อันนี้ เป็นเบอร์ของพระอาจารย์หลวงปือเนาะ เบอร์อาจารย์มาครับ
จ้าจ้า
ศูนย์หกสี่ ศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ของพระอาจารย์หลวงปือนะครับผม อันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชีครับธนาคาร เด้อครับท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะครับ สร้างเมรุเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
จ้ะ
ต่อไปจะสร้างเมรุ กำแพงแล้วหรือเปล่าครับ
ผมแจ้งแล้วแหละงบประมาณเรียบร้อยแล้วหมดแล้วงบประมาณเหลืออยู่
ห้าเก้าเจ็ดสอง
ห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้
อ๋อ
เหลือเงินเหลือ
จบปิดแล้ว
จบปิดแล้วเหลือเงินเหลือ
โอ้หมัดบ่หกกัด
เงิน
หมัดกัด
ค่าค่าอุปกรณ์
จ้ะ
ค่าแรงค่าอย่างอาจารย์จ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
จ่ายค่าแรงการจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ก็เงินเหลือคงเหลืออยู่
อาจารย์ถือ
หาหมื่นกว่าบาทเนาะ
อาจารย์ถือได้ไหม
ครับผมก็สาธุสาธุกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์หนองปรือนะครับ ผม ตอนนี้ก็ก็ถือว่ามีทุนอยู่หาหมื่น
จ้ะห้าหมื่น
นะครับ มีทุนอยู่ห้าหมื่น ที่จะ
อืม
สร้างเมรุนะครับ เมรุประมาณจากแสนกว่าอาจารย์
ห้าแสนห้าแสนห้าหมื่น
เมรุห้าห้าแสนห้าหมื่น
จ้ะ
ก็เหลืออยู่ก็ขาดอยู่อีกห้าแสน
จ้ะ
กับว่าเนี่ยเงินส่วนนี้ก็อาจจะใส่จ่ายไปใน
จ้ะ
อาจเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืม
นะครับ
แม่นจ้ะ